สวัสดีครับผมบริษัทเบสเครื่องครัวมาจัดส่งเตาอบแห้งลมร้อนนะครับผมที่แม่ปูคาสันกำแพงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 5 ถาดนะครับผม ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ต่อเบรกเกอร์นะครับ การทำงานก็ต่อกับเบรกเกอร์แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ power ตัวนี้นะครับ เปิดเครื่องปุ๊บนะครับ เราก็จะมาตั้งพัดลมนะครับ พัดลมก็สามารถปรับระดับได้นะครับผม นะครับ อยู่ที่เราต้องการเลยนะครับ สำหรับปุ่มที่ 3 ก็เป็นปุ่มตั้งเวลานะครับผม นะครับ เปิดจะปิดก็ได้นะครับ เวลาเราจะดูข้างนอกก็ได้นะครับ หรือตั้งภายในเครื่องได้นะครับผมเซตได้เลยนะครับ เท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับผมแล้วก็มากดสตาร์ทนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบนะครับ เวลาก็จะนับถอยหลังลงมานะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา 15,900 บาทนะครับ เป็นเตาอบลมร้อน 5 ชั้นนะครับ สแตนเลสนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ รุ่นนี้จะมีล้อด้วยนะครับผม อุณหภูมิอยู่ที่นะครับ 0 ถึง 300 องศานะครับ สามารถปรับได้นะครับผม ครับสนใจก็สั่งซื้อติดต่อมาในเพจหรือ ทางไลน์ก็ได้ผมที่เบอร์ 0864298698 นะครับ หรือสั่งซื้อไปในเพจของเบสเครื่องครัวเบสคิทเช่นก็ได้ครับผมครับ ขอบคุณครับ